สรุปข่าวเด่นและภารกิจผู้บริหารประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เปิดการอบรมและนำกล่าวประกาศเจตนารมณ์ สุจริต โปร่งใส จังหวัดระยองใสสะอาด สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อยกระดับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ โดยมีบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมการสัมมนา หก กรกฎาคม ว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา สิบ กรกฎาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานฆราวาส ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เพื่อถวายเป็นพระกุศล แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สิบเอ็ด กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดระยองรุ่นที่ หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการดังกล่าว มุ่งให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าใจและสามารถปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น สิบสอง กรกฎาคม พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดสะพานจำปานคร โดยมีนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายอนันต์นาคนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายปิยะปิตุเตชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง หัวหน้าส่วนราชการและผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมพิธี มีแนวคิดมาจากสำเภาเจ้ามหาชนก จากพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง มุ่งหวังให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดระยอง ว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในการเปิดประชุมขับเคลื่อนการใช้ระบบ e-document แก่หน่วยงานราชการส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นจังหวัดระยอง เพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่การทำงานเอกสารบนระบบดิจิทัล e-document ของหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นจังหวัดระยอง สิบสี่ กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดงานรำลึก ครั้งหนึ่งพระราชาเคยเสด็จมาที่อ่างเก็บน้ำดอกกราย ณ บริเวณแปลงนาสาธิต ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยอง เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่มีต่อประสบกนิกรชาวจังหวัดระยอง ต่อจากนั้นเป็นประธานเปิดค่ายลูกเสือเยาวชนคุณธรรมรุ่นที่สอง ภายใต้โครงการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ บนพื้นที่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเยาวชนให้มีแนวคิดในเรื่องของความซื่อสัตย์ มีวินัย มีคุณธรรม มีจริยธรรม และค่านิยมในการทำความดี สิบแปด กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อม การดำเนินงานโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนามระยอง เพื่อหารือและเตรียมความพร้อมการจัดงานในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเก้า กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาผู้นำต้นแบบเพื่อขับเคลื่อนสถาบันพระมหาชนกจังหวัดระยอง มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างจังหวัดกับอำเภอ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ปลัดจังหวัดระยอง และนายอำเภอทั้ง แปด อำเภอของจังหวัดระยอง ในการเดินหน้าขับเคลื่อนสถาบันพระมหาชนกจังหวัดระยองให้เป็นรูปธรรม และมอบธงสถาบันพระมหาชนกให้นายอำเภอทั้ง แปด อำเภอ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบระดับน้ำ และสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เตรียมพร้อมในการให้ความช่วยเหลือ อพยพประชาชนหากเกิดน้ำท่วมฉุกเฉินในพื้นที่ เนื่องจากกรณีมีฝนตกหนักในช่วงคืนของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่จังหวัดระยอง บริเวณสถานีสูบน้ำสาย สาม แห่งที่สอง ที่กำลังปรับปรุงช่วงปลายประตูระบายน้ำ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบประสิทธิภาพการระบายน้ำจากสถานีสูบดังกล่าว เพื่อลดปริมาณน้ำที่มาจากคลองทับมา และแม่น้ำระยองโดยเร็วที่สุด จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่อำเภอวังจันทร์ ซึ่งจัดโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดระยอง และหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เกษตรกร ในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยอง รายงาน